สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาสุภุทุกคนครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหรีดอ้อมกอด channel คือเก่าครับ อุ้ยมื้อนี้บ่าวหรีดได้นี่ครับพี่น้อง ได้แกงเห็ดรวมครับมาตอนพี่ตอนน้องแซ่บๆครับใส่ปลาหมึกแห้งใส่ผักนางตู้หอมๆครับใส่ยานางข้นๆครับพี่น้อง มามาผักกับผักแกมเฮาก็มีนี่ครับมีผักกัดกรอบครับมีผักกันจองครับตามมาด้วยครับนี่แจ่วพริกขั่วคือเก่าครับหอมๆรสครับ มามามานี่ ข้าวเหนียวฮ้อนๆไอ้ทวนๆเลยพี่น้องเห็นบ่คุณน่ะอุ้ย สูตรบ่าวหรีดต้องข้าวเหนียวใหม่ๆฮ้อนๆครับพี่น้อง แกงเห็ดกันเลยเฮ็ดใหม่ๆฮ้อนๆเลยครับใส่น้ำยานางข้นๆหอมๆเลยมื้อนี้มามามา พุ่นน่ะปื้ยเหนียวตุยๆน้ำยานาง เห็ดรวมก็มีเห็ดเฟียงเห็ดเข็มเห็ดหน้าขาวเห็ดรวมตลาดล่ะครับพี่น้อง อืมโอ้แซ่บ อืม อืม ใส่ผักนางตู่หอมๆใส่บักแข้งใส่บักเขือ ใส่ลูกโดดนำพี่น้อง อืมแจ่วพริกขั่ว อืม หอม ใส่ปลาหมึกแห้งนำครับพี่น้องอืม อืม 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 สดคำนี้เพื่อพี่พี่น้องครับ อืมลูกโดดลูกโดด อืม มะเขือกับจัง กับลูกโดดเก็บเที่ยงความ มามาครับพี่น้องมาแซ่บๆบ่าวหลีรส ผักกันจอง อืม แจ่วพริกขั่วกับแซ่บครับพี่น้องอืม เห็ดเที่ยง คุณไอทวนๆเลยมันฮ้อนอยู่เลย นะ อืม หอมผักนางตู เห็ดขอนขาวก็มีเลยครับพี่น้อง อืมแซ่บ อืมมีเขือหน่อยนะ บ่เป่าบ่ได้ครับพี่น้องฮ้อน แกงอะไรไม่ไหม้บ่หันเลย อืม อืมใส่ปลาหมึกหลายๆใส่ปลาหมึกแห้งหลายๆเลยพี่น้อง เต็มเลยมีแต่ปลาหมึกแห้ง อืม หอมน้ำยานาง อืมปลาหมึกแห้ง อืม แกงเห็ดถ้าใส่ปลาหมึกแห้งนี่นัวนี่ขนาดนี้พี่น้อง เอาไปลองมันเด้อ นัวขนาด กินเบิดบ่นี่มันหลายขนาด อืม หอมผักแตงตู จำนำอย่านั่งคนๆแซ่บๆกันเลยจะคำไหมอืม อืม บ่าวหรีดแกงเองนี่นะครับพี่น้อง ปลาหมึกแห้ง กูนะโอ้มีตัวใหญ่ อืม เฮ็ดงานมาเมื่อยๆเนาะครับเนาะแต่กินกับข้าวบ้านเฮาโอ้มีแฮงคักขนาดเลยพี่น้อง มันแท้เฮ็ดเองกับมือแซ่บคักครับ เห็ดขอนขาว ใส่มะเขือหน่อยน้ำนี้พี่น้อง อ่อนๆใส่มะเขือหน่อยพุ่นนะ โอ้มื้อนี้เฮ็ดงานตากแดดโอ้แดดจังฮ้อนเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยแกงเห็ดนี่ต้องใส่น้ำยานางนำครับ ครับ ปลาหมึกแห้งสุดยอดเด้อ จานแบบนี้พูนๆ อืม อืม ว่ามันเย็นแล้วพี่น้อง <laughs> ฮ้อนบื้อๆอยู่เลย โอ้ย ไปกินกับข้าวบ้านเฮาเฮ็ดงานเมื่อยๆมานี่โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยแซ่บคัก หวาน โอ้ยปลาหมึก อืม โอ้อากาศร้อนเนาะครับเนาะมื้อนี้ ปาด พูดหนวดปลาหมึก เอาไปลองเด้อพี่น้องเมนูนี่โอ้แซ่บ กินหลายๆคนถึงสิแซ่บคัก ที่ว่าบ่าวหรีดเต็นทั้งสอนทั้งมือครับโอ้มันแซ่บครับพี่น้อง จัดไปเลยทั้งสอนทั้งมือครับพี่น้องอืม อืม เบิ่งครับ อืม อืมดูนะ แซ่บครับ โอ้ลูกโดดบ่ไหวถอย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 ก่อนลูกโดด เอาดิใส่หลายพด อืม แกงเห็ดรวมครับพี่น้องโอ้แซ่บครับใส่ปลาหมึกแห้งใส่น้ำยานางข้นๆหอมๆครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าบ่าวหรีดสิหาเมนูแซ่บๆมาตอนพี่ตอนน้องคือเก่าล่ะครับแต่กินบ่สุภาพหรือว่าจาใดบ่สุภาพต้องขอโทษขออภัยหลายเด้อครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวหรีดนำนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ